ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเซนเอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together กลับมาเจอกันนะครับเวลาเดิมนี่แหละครับ
อาเซียน Together ครับ
18นาฬิกาที่นี่มอเตอร์ไนทีวีครับกับพวกเราทั้ง
ถูกต้องเลยครับ
3 แล้วก็น้องๆทั้ง 2 ทีมคึกคักแน่นอนวันนี้นะฮะทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงกันด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
สีแดงเนี่ยวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับผมนะฮะ เพราะว่าสีแดงของผมนะครับ ชนะมาสองสัปดาห์ติดต่อกันแล้วครับผมนี่ไงสุดยอดมากนะฮะสีแดงเก่งมากครับ
โอ้โห
แหมชนะแค่สองสัปดาห์เนี่ยทำมาคุยแพนเนี่ยชนะติดกันตั้งสิบสัปดาห์ ยังไม่เคยย้ำยังไม่เคยคุย ยังไม่เคยเยาะเย้ยว่า ชนะต่อกันสิบสัปดาห์
พอแล้ว
พอแล้วไม่ทะเลาะกัน วันนี้ทั้งสองทีมนะน้องๆครับ ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยครับ เพราะว่าเหล่าบรรดาดาราของเราทั้งสามคนเนี่ยนะ
ค่ะ
เขามีความรู้
อืม
ความสามารถ
ครับผม
คนหนึ่งเป็นถึงแชมป์เหรียญทองโอลิมปิก
ถามจริง
คนหนึ่งเป็นพระเอกในดวงใจผมเลย
ครับ
ตั้งแต่ลองตาและแป๊บ
โอ้โห ผมรู้เลยว่าผมไม่ทันว่าผมอายุน้อยสุด
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาเคลียร์
เฮ้ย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 
คืออะไร
ส่วนอีกหนึ่งคน
คนคนนี้แรงสุด เออ
อีกหนึ่งคน
ค่ะ
เหมือนเป็นคุณแม่ผมคนหนึ่งครับ
ค่ะ
น่ารักมากนิสัย
เป็นคุณแม่พี่อาร์มแต่เป็นพี่สาวแพรนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าแกน่ารักน่าทนุถนอม
งั้นผมก็ต้องเรียกพี่แพรว่าป้าดิ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เรียกหนูว่าป้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์กับแม่พี่เองแล้วกันนะ
อ่ะพบกันเลยครับทั้งสามคนครับ คุณตั๊กบริบูรณ์พี่สมรักคำสิงห์แล้วก็อาตุ้ยตุ้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรงกลางเลย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ คุณค่ะ
อ้าว เมื่อกี้เกริ่นกันไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้เรามีระดับเหรียญทองโอลิมปิก พี่สมรักนี่ทั้งเดินทาง
ครับ
สัมผัสอารยธรรม
ครับ
โชว์ความสามารถด้วย
ครับ
ค่ะ
อาเซียนไปมาหมดแล้วยังครับพี่
ไปหมดแล้วครับ ไปมวยไง ไปมวยไง
อ่ะ
ครับ ไปมวย
ก็ไปมาหมดแล้วเป็นทูตในกีฬามวย
สันทวไมตรีอะเนาะโดยการ
อ่า
นะครับผม
กีฬา
ไปโชว์ความสามารถ
อ่า ครับผมที่รัสเซียไปไปสอนด้วย
ไปชกด้วย อ้าว
อืมด้วย
แล้วก็ เวลาไปเมืองนอกปั๊บเนี่ยเขาก็จะพาไปทำกิจกรรมเสร็จก็พาไปเที่ยวทำนู่นทำนี่เยอะแยะ
อ่า
ได้ได้เห็นวัฒนธรรมของอาเซียน
ฮะ เห็นหมดฮะ
นี่คือยุคของอาเซียนแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษสำคัญมาก
ค่ะ
ครับ
น้องๆทุกคนต้องเรียนรู้ คือผมเองเนี่ย
อืม
คนนี้แหละ
เตรียมมาแล้วนะ
อ่ะ
อ่ะ
เพราะเขาต้องพูดภาษาอังกฤษกับเมียเขา
คือ ต้องฝึกพูดเลยคือ ทุกคนต้องฝึกพูด
ค่ะ
อ่า
สมมุติว่ามาเจอฝรั่งมาถามเราต้องตอบกับเขาได้
ครับ หมายถึงว่าจะจะถามอะไรมา
ฝึกไว้เลย so sorry I can't speak English จำไว้เลยนะครับน้องๆ ไม่น่าเล่นเลยเนี่ย
กินกับเงียบเลย
ไม่
น้องๆนั่งงงกันหมด
เราพูดภาษาอังกฤษไม่
น้อง
เออ
ได้ เราก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจ
อยู่รายการอื่นหากันคืนคืนคืน
ๆเอ๊ะอ้าว
อะไรกันวะเนี่ย
พี่ตั๊กเล่นแล้ว
กำลังดูอยู่ด้วยเนี่ย
อาตุย
ค่ะ
เออ
อาตุยพูดถึงอาเซียนแล้วครับ
ค่ะ
ไปมาหมดหรือยัง
อาเซียนเหรอคะ
ครับ
ไปมาทั่วแล้วหรือไม่ก็แบบดูโทรทัศน์นะคะเขาก็มีจานดาวเทียมที่สามารถรับ
อืม
ครับ
ช่องของประเทศเพื่อนบ้านของเราได้
ครับผมอ๋อ
ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็รับชมรายการจากทางประเทศไทยของเราได้ ก็เหมือนกันกับเราซึมซับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเขา
ไอ ไอไอท้ายเดียวเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ทั้ง
ค่ะ
3 คนประจำที่ก่อนเลย เพราะว่ายังมีความรู้ต่างๆมาฝากกันเพียบเลยเชิญครับ
เชิญครับรอเวลานี้มานานแล้วครับคุณอาร์มผมเตรียมความรู้มาให้กับน้องๆแล้วครับ
ได้ครับ
เชิญเลยครับ
พี่ตาคะอังกฤษก็พี่ตาเตรียมความรู้มาแล้ว แต่ถ้าเจอฝรั่งต้องพูดว่า
ผมไม่ขอเล่นอีก
แหมพี่ๆดารานักคิดทั้งสามคนของเราในวันนี้ แต่ละคนมีดีกรีและความน่าเชื่อถือพอๆกันทุกคนเลย น้องๆทั้งสองทีมจะต้องเลือกกันให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมสีแดงจากโรงเรียนบางไทรวิทยา หรือสีน้ำเงินจากโรงเรียนวัดน้อยนพคุณ งานนี้พลาดนิดเดียวมีโอกาสเสียแชมป์ได้เลยนะครับ
เอาจริง ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์มครับพี่ไม่ตลกนะอาร์ม
ไม้ ไม้ไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สะกิดอะไรอ่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษนะโทษนะนักมวยฮะโทษนะโทษนะ